งโกกิอืม พอไหม
กะเอา
อืม
แดกได้เปล่าก็ไม่รู้
กินไปแดกได้ก็แดกกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
พอแล้วมั้ง
พอไม่พออีกหน่อยพอ อืม ใส่อีกหน่อยอีกหน่อยนะอืม อืม
อันนี้จะทำอะไร
เออทอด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 ปีกไก่
เออ
แล้วก็
ปีกไก่
ทอดแล้วก็จะเอาไป
ปีก
ทำปีกไก่คั่วคั่วเกลือ เคยกินเคยกินไหม
ไม่เขาไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะปีกไก่
คั่วเกลือ
คั่ว
อืมคั่วเกลือหรือเปล่าลองดูมั่วฮะ
พอแล้วแป้งอ่ะ
ไม่เคยทำใช่นะพอนะ
พอ
อืม
นั่น
หอมนะกระเทียมอ่ะแต่ยังไม่เหลือง ให้เหลืองรอให้กระเทียมเหลืองก่อน
อยากอยากรู้ว่าคลิปอ่าเมนูนี้ทำกี่คนก็นับนับตีนเอาเองตีนแม่ด้วย
ใกล้เหลืองแล้วหอมอ่ะหอมหอม อืมทำทำสูตรจมูกด้วย
จะเอาเหลืองหรือจะเอาไหม้กระเทียมอ่ะ
เหลืองยังไม่เหลืองนะเนี่ย เนี่ยยังไม่เหลืองหอมนะ ให้เหลืองอีกหน่อยแล้วก็จะใส่ไก่ ใกล้เหลืองละหอมไหมไม่เหลืองนะนี่ หอม เหลือง
เมนูนี้สามคน หอมอ่ะ
ไหม้แล้ว
เหลืองอย่าเถียงสิ
คงจะปล่อยให้ไหม้ไปทำไม
ใส่ใส่ไก่ไหมใส่ไก่ไหม ใส่ไก่ฮะ คน
เสียเสีย แกแกรถบ้านใครวะปูดปูดปูด
ปรุงรสก่อนใส่เกลือหน่อยแล้วแต่ชอบเค็มชอบหวาน เค็มมากเค็มน้อย
อย่าไปใส่มากเค็มอ่ะ
อืมเดี๋ยวดู เค็มมากเค็มน้อยแล้วแต่เราชอบ
บ้าเนาะ
ไม่ไม่เอาเค็มเยอะนะ
เออ
พอแล้ว ผงอร่อยไหมนี่ใส่ต้องผงใส่อร่อยเลยผงนัว ผงนัวหน่อย
กระเทียมไหม้แล้วข้างล่าง
อืมหรือผงนัวเยอะเลยเขาชอบผงนัวเนี่ยนี่ หน่อยแถม เอา
ไม่อะมั้งกระเทียมต้องตูดอ่ะ ยัง
เนี่ยไหม้แล้วเนี่ย
ยัง
แตะพื้นที่กระเทียมอ่ะ น่ะ
นี่ไง
ไม่เห็นไหมไหม้ไหม
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดีอย่างนี้
เนี่ยคนคนให้เข้าอ่ะเดี๋ยวใส่น้ำตาลหน่อยตัดน้ำตาลนิดนึง
เฮ้ยสรุปหน้าตาดีเฉย
ใส่น้ำตาลนิดนึงน้ำตาลหน่อยนึงตัดน้ำตาลใส่น้ำตาลใส่แดงด้วย หน่อย หน่อยหรือเปล่ารู้เนี่ยเนี่ย หมดเลย แล้วก็ใส่พริก ใกล้แล้วเสียงใกล้ไหมแล้ว
กลิ่นกลิ่นเหมือนมันจะไหม้นะ เร็ว แต่หน้าตาดีเฉย
อืม
ฉุนกึก เดี๋ยว เฮ้ยหน้าตาดีเฉย
คนเข้าไปคนกันแรงๆดูได้ไหม
พอพอแล้วมั่งพริกฉุนกึกเลย
เผ็ด
โอ้โหต้นหอมต้นหอม
โรยที่หลังโรยหน้า
ไม่มัดร้อยนี่
เอาอืม
เร็วพอคน
หน่อยคนหน่อยให้ต้นหอมมันหอมหน่อย เสร็จจบ กินได้ครับ <coughs> โอ้ย เงาร่วง